จัดให้ไปซักกับข้างบ้านเอาให้กระหึ่มไปเลยครับ พี่ๆลำโพง Bluetooth KTS-1707 10 นิ้ว 2 ดอกเสียงแบบนี้ ฟังก่อนนะครับ เสียงแบบนี้ ช้างบอกเลยเบสอย่างลึกครับพี่ๆ10 นิ้ว 2 ดอกตัวใหญ่ๆ มีไฟด้วย นะพี่ๆตามมาครับ ตามมาดูลูกเล่นการปรับเขาก่อนนะ จัดเต็มแบบนี้เลยนะ ด้านบนลำโพงนะครับ พี่ๆเสียบไมค์1ไมค์2ได้นะกีตาร์ in ได้ใครมีกีตาร์เสียบกีตาร์เล่นไปกับเขาได้ด้วยนะครับโอเค USB SD card ครบนะครับ พี่ดูฟังก์ชันเขานะ ตามมานะ เบสแหลมอิสระนะครับกีตาร์ volume แยกนะ แล้วมีอะไรรู้ไหมครับ ไมค์นะครับพี่ๆปรับไมค์ให้ร้องเพลงเพราะมากขึ้นได้ด้วยนะ เพราะว่ามีไมค์แหลมไมค์เบสให้ด้วยแล้วก็ จานแบบนี้ volume โหจริงตัวนี้บอกเลยตัวสุดจริงแล้วเป็นตู้ ไม้นะครับ เป็นตู้ไม้ล้อลากนะ ตัวเขาเองมีของมาให้พี่ๆเพิ่มเติมด้วยนะครับ เป็นไมค์ลอย UHF เลยนะ แล้วก็มีไมค์สายดีๆ ไมค์สายเขาไม่กิ๊กก๊อกนะครับพี่ๆไมค์สายเขาทำมาให้เราดีๆเลยไว้ร้องเพลงคู่กับเขานะ แล้วก็รีโมทควบคุมด้วยนะครับเนี่ยจะจัดก็จัดแบบนี้เลยใครชอบแบบตัวใหญ่ๆไซส์เบิ่มๆ10 นิ้ว 2 ดอกมาตัวนี้ดีเลยครับ ตู้ไม้แน่นจริงแน่นจริงทั้งบอกเลย แน่นมากนะ ตัวนี้เบสแบบโหโหดจริง ฝากเลยครับ KTS-1707 นะครับ 10 นิ้ว 2 ดอกทั้งจัดให้ราคาไม่แพงที่ HVGROUP ครับ